สวัสดีค่ะสมาชิกเคเบิลทีวีสิงห์บุรีช่วงนี้พักชมข่าวที่น่าสนใจของทางทีมข่าวเคเบิลทีวีสิงห์บุรีกันสักครู่ค่ะนายวิรุณเตชะไพบูลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้เดินทางนะคะมาติดตามการดำเนินงานโครงการเยียวยาฟื้นฟูและป้องกันความเสียหายจากอุทกภัยอย่างบูรณาการที่บริเวณห้องขุนสันพันเรืองชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดสิงห์บุรีค่ะวันที่มิถุนายน 2555 ที่ผ่านมา นายวิรุณเตชะไพบูลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังพร้อมผู้ติดตามและผู้เกี่ยวข้องได้เดินทางมาติดตามการดำเนินงานตามโครงการเยียวยาฟื้นฟูและป้องกันความเสียหายจากอุทกภัยแบบบูรณาการที่จังหวัดสิงห์บุรีโดยในเวลา 10 นาฬิกาได้ไปรับฟังการบรรยายสรุปผลการดำเนินการในภาพรวมของจังหวัดสิงห์บุรีโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีนายพิเชษฐ์ไพบูลย์สิริและหัวหน้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นผู้บรรยายให้ข้อมูลที่ห้องประชุมขุนสันพันเรืองชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดสิงห์บุรีซึ่งในการฟื้นฟูแหล่งน้ำลดจังหวัดสิงห์บุรีได้รับอนุมัติงบประมาณในการฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานจากรัฐบาลมาแล้วในเบื้องต้นจำนวนกว่า 120 ล้านบาทผ่านหน่วยงานต่างๆซึ่งการดำเนินการมีการเบิกจ่ายงบประมาณไปแล้วประมาณ 47% หลังจากรับฟังการบรรยายสรุปเสร็จแล้วในช่วงบ่ายรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังพร้อมด้วยนายพิเชษฐ์ไพบูลย์สิริผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีพร้อมคณะผู้ติดตามและหัวหน้าส่วนราชการได้ลงพื้นที่ไปติดตามความก้าวหน้าในการก่อสร้างประตูระบายน้ำบางฉมศรีอำเภออินบุรีและไปดูการก่อสร้างเขื่อนกันน้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่บริเวณหมู่ที่ 3 ตำบลโรงช้างอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งในเบื้องต้นการดำเนินการก่อสร้างทั้งสองแห่งก็มีความก้าวหน้าไปกว่า 80%
ดำเนินการโครงการฟื้นฟูเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีจำแนกเป็นโครงการที่จัดสรรงบประมาณเป็นโครงการสำคัญเร่งด่วนหรือ flagship นะครับมาดำเนินการขุดลอกลำแม่น้ำตามนโยบายรัฐบาลและความเร่งด่วนนะครับจึงได้ นะครับจึงได้กำหนดมาตรการให้จังหวัดให้ซื้อจัดจ้างตามระเบียบพัสดุนะครับให้แก่หัวหน้าหน่วยราชการและอำเภอผู้รับผิดชอบโครงการเป็นวงเงินกรณีที่เห็นว่ามีความเร่งด่วนหากล่าช้าดำเนินการจัดจ้างจัดโดยวิธีพิเศษตามข้อ ซึ่งได้กำชับนะครับส่วนราชการให้เลือกมี2โครงการที่ไม่ได้มอบนะครับเนื่องจากว่าเป็นโครงการที่ของหัวหน้าส่วนราชการนะครับ นอกจากนี้นะครับก่อนที่จะมีการเริ่มดำเนินโครงการนะครับเพื่อตัวการเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ ทำป้ายติดตั้งไว้ที่หน้างานแล้วในป้ายนั้นต้องระบุข้อโดยเคร่งครัดก็คือสั่งส่วนราชการเนี่ยให้เริ่มดำเนินการเร็วเพื่อให้ทันก่อนฤดูฝนปี 2555 ที่จะมาถึง นะครับนอกจากทั้งนี้ให้หน่วยดำเนินการถ่ายภาพการดำเนินงานโครงการประจำทุกวันนะครับ และขณะเดียวกันก็ได้กำชับให้รายงานผลการดำเนินงานในระบบจ้างของจังหวัดนะครับในได้ 1,500,000 บาทเศษ สำหรับโครงการแฟลกชิพนะครับการเบิกจ่ายเรียบร้อย 100% เรียบแล้วครับที่ขอรับการสนับสนุนงบประมาณมาหลังสุดและก็เพิ่งได้รับการจัดสรรงบประมาณมาในระยะ ไม่การตอกเสาเข็มถึง 3,900
และมาที่ข่าวต่อไปนะคะนายพิเชษฐ์ไพบูลย์สิริผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีค่ะก็ได้เดินทางมาเป็นประธานนะคะพิธีสมโภชอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุในงานสัมพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าสิงห์บุรีรวมใจถวายเป็นพุทธบูชานะคะที่บริเวณวัดวิหารขาวอำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีค่ะวันที่ 9 มิถุนายน 2555 ที่ผ่านมาที่บริเวณวัดวิหารขาวตำบลวิหารขาวอำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีนายพิเชษฐ์ไพบูลย์